สวัสดีจ้า มื้อนี้อีแม่พ้อ FC ลูกสาวพี่นักเรียน เข้ามาทักทายอีแม่บอกว่า ครูคะ หนูชอบฟังเพลงครูมากเลยค่ะ อีแม่ก็เลยว่า พอฟังได้บ่น้อลูก พอฟังได้บ่น้อ หนูชอบมากเลย สัญญาณใจสัญญาณเธอ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็เลยบอกว่า ขอบคุณค่ะ เอ้า อีแม่สิร้องให้ฟัง ก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> สัญญาณอิหยัง ที่เป็นสัญญาณของใจ บอกกันได้ไหม สัญญาณใจ มีน้องบ่จ้า สิได้โทรหา เพื่อเติมแรงใจรายวัน ถึงบ่ได้พ้อกัน คิดฮอดกันแน่เด้อ เด้ออ้าย มันอยู่ไกลกัน สิ่งสำคัญคือกำลังใจ บอกกันหน่อยได้ไหม สัญญาณใจรายวันมีเธอ ขอบคุณพี่ FC ขอบคุณพี่ FC ที่ติดตามผลงานอีแม่เนาะ ยังใดกะขอบอกขอบใจที่เป็นแรงเสริมแฮงให้กัน ยังใดกะขอบคุณเด้อจ้าเด้อ กะขอให้ติดตามผลงานอีแม่ต่อๆ ไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะ